ถั่วฝักยาวของพ่อตู้บ้านท่าลาดอำเภอบ้านแพงนครพนมนะฮะ ออกฝักแล้วนะครับ เก็บขายไปบ้างแล้วนะฮะ ครับ สวัสดีครับพ่อตู้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ถั่วฝักยาวพ่อตู้ใส่อย่างน้อครับผู้ทรงงามนะฮะ
ใส่นกแก้วครับ
นกแก้วคิงพัดนะครับ
ครับ
วัสดุปรับสมดุลดินนะฮะ เป็นยังไงครับความคิดเห็นครับ
ใบบ่ค่อยหลายครับมากดกครับ
หากดก ครับผม มีโรคมีแมลงมาครับผม
บ่ค่อยมีครับ
ว่าได้ฉีดยามาฮะ
บ่ได้ฉีดยาเลย
อืม ปีกายนี้คุณพ่อใส่ปุ๋ยยังครับผม
ปุ๋ยเคมีครับ
มันเป็นยังไงครับผลผลิตเป็นยังไงฮะ
มีแต่ใบครับมากบ่ค่อยดกครับ
ใบลายหมากบดกบ่ครับ
ครับ
โรคแมลงมีบ่ครับตอนใส่ปุ๋ยเคมี
โอ้หลายครับ เพี้ย
เพี้ยบ่ฮะ
ครับเพี้ยกับบงหลาย
ได้ฉีดยาบ่ครับ
ฉีดยาตลอดเลยครับ
ต้องฉีดยา อืม ปีนี้ใส่นกแก้วคิงพัดสิบสี่นะครับ
ครับ
เพี้ยมีบ่ฮะ
เพี้ยบ่มีเลยครับปีนี้ บ่มีเพี้ยครับ บงนอนก็บ่ค่อยมีครับ
ครับ รู้สึกว่ามันแข็งแรงบ่ฮะ
รู้สึกก็แข็งแรงครับปีนี้
ต้นทุนเป็นยังไงครับคุณพ่อครับ
ต้นทุนก็บ่แพงครับ
อืม ถือว่าพอใส่อยู่นะครับเนาะต้นทุนไม่แพงครับ
ครับ